โอเคผมแล้วก็อยู่สวัสดีครับผมเราก็อยู่ในแมปวิ่งอะไรนะ วิ่งความเร็วอะไรสักอย่างนะผมโอเคก็ ผมก็จะมาอัดคลิปแล้วนะครับผมมาอัดคลิปนิดหน่อยนะโทรศัพท์ผมอะไรแล้ว ผมอัดคลิปไว้ตอนดูดิ โทรศัพท์ผมโอ้โห จะไหวไหมเนี่ยไม่น่าไหวนะโทรศัพท์ นี่แหละทำไมผมไม่ค่อยอยากอะไร โอ้โหแหลกมาก คือตอนนี้โทรศัพท์ผมมันแหลกมากๆและเครื่องมันร้อนด้วยไง คือตอนนี้คือเครื่องผมมันร้อนง่ายมากนะก็อาจจะ ไม่ค่อยได้อัดบ่อยอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็ ช่วงนี้ผมก็กลับมาอัดแล้วนะครับผมก็ นั่นแหละ โอเคนะผม อันนี้ผมพูดเยอะไม่ได้นะพูดเยอะแล้วรู้สึกเหนื่อยมากเลยตอนนี้ โอเคนะผมไปเดี๋ยวใครที่มาใหม่ขอคนละหนึ่งติดตามแล้วก็ขอหนึ่งไลค์นะ ทุกคน ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะผมก็คือ มาเริ่มอัดกันหน่อยนะผมก็คือทดลองโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะ ก็แบบ มาลองใช้แอปอัดคลิปแป๊บหนึ่ง โอเคไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยว ทำไมคนนี้เขาไม่วิ่งไม่ต่อ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันโอเคเดี๋ยวรอสักหน่อยแล้วกันรอให้เขาหมดเวลาอีกรอบนึงก่อนเดี๋ยวค่อยวิ่งไปนะผมโอเค ให้ดูจนจบคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับผม ผมอาจจะไม่ได้พูดเยอะอะไรขนาดนั้นนะ พูดเยอะได้อยู่นิดนึงนะแต่ว่าตอนนี้โอ้ย เหนื่อยละอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวทุกคนดูเพลินๆแล้วกันนะ โอเคไป โอเค มา โอ้ผมมีอะไรนี่แหละ ถ้าผมไม่ตกภายในถ้าผมไม่ตกเลยนะผมในแมปนี้นะผมในตอนนี้นะถ้าผมไม่ตกเลยนะ ผมจะทำไม่ปิดคลิปนั่นเองนะมา แต่ผมไม่ตกนะ ตกปุ๊บก็คือคลิปยังไม่จบยังไงวะ ไปช่างเถอะแล้วผม อธิบายไม่รู้ทุกคนจะเข้าใจได้เปล่านะ ผมเข้าใจอยู่คนเดียวแหละดูทรงละ ไม่ชนะไม่เป็นไรครับผมแต่ว่าห้ามตกนะ ถ้าตกปุ๊บผมจะไม่จบคลิปนั่นเอง ไม่มีอะไรทำแล้วช่วงเนี้ย คลิปก็อาจจะลงไม่ได้ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเพราะว่า โทรศัพท์ค่อนข้างที่จะแหลกแล้วตอนนี้ ตั้งแต่โหลดรถไลท์มานี่โอ้โหนั่นไง เป็นไงล่ะทุกคน อันนี้ตายนะอันนี้ไม่เกี่ยว โอเคผมชนะแมตช์นี้แล้วโดยการที่ไม่ตกแม้แต่รอบเดียว ผมจะจบคลิปทันทีนะครับผม มา แต่ผมคงไม่ตกง่ายๆหรอกเพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายอยู่พอสมควรเลย ไม่รู้ทุกคนที่ชอบ อัดคลิปแบบนี้หรือเปล่านะ เพราะว่า ไม่น่าจะมีคนชอบเล่นเท่าไหร่นะครับ ก็บ้าแล้วฮะ คนชอบเล่นพอสมควรเลย อย่าตกนะครับ ถ้าตกก็คือเล่นต่อนะครับ โอ้โห มา ตกไม่ตกง่ายๆหรอกครับ ถ้าเราสอบผมไม่มีอะไรผิดพลาดนะ โอเค โอ้ น่าจบคลิปไวพอสมควรเลยนะ โอเค จบแล้วเนี่ย ไม่ตกซะด้วย แต่ว่าตายนะผม โอเค ถือว่า โอเคนะทุกคน ก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะ ก็คือจะมาบอกว่าตอนนี้ก็คือผมเริ่มจะกลับมาอัดคลิปแล้วนะ เริ่มมีไฟแล้วนะผม โอเค ก็ โอ้ยเนาะ ไม่รู้ว่าตอนนี้เสียงในคลิปตอนนี้มันปกติหรือเปล่านะผม แต่ว่าเสียง ตอนนี้ผมพูดอยู่ตอนนี้ก็คือค่อนข้างที่จะเจ็บคอเลยนะ โอเค เดี๋ยวมาวิ่งสักหนึ่งรอบแล้วกัน คลิปมันจะสั้นเกินไปละ 4 นาทีเองเหรอเนี่ย อุตส่าห์กลับมาทั้งทีแบบนานๆกว่านี้เนี่ยนิดนึง โอเค ทดลองโทรศัพท์ ว่าคลิปไหวไหม นะครับผม โอ้ยเนาะ เดี๋ยวไปสักหน่อยแล้วกันนะวิ่งสักหน่อยอะ โอเค ก็ทุกคนสามารถมาเล่นแบบนี้ก็ได้นะผม เดี๋ยวเขาเขียนชื่อไว้นะผมก็ ถ้าใครอยากเล่นก็มาเล่นได้นะ โอเคถือว่าเป็นแบบที่เล่นง่ายแล้วก็สนุกอยู่นะครับผม โอเค โอ้ กดกระโดดไม่ติด ว้าว เรียบร้อยผมตก ช่างมันเถอะ ไงผมก็ชนะไปรอบหนึ่งละ เดี๋ยวคลิปหน้าถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรกับแบบนี้อีกก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวใครดูจนจบก็ขอบคุณมากทุกคนมาก ขอบทุกคนมากครับผม โอเค ไม่กดไลค์ผมก็ไม่ค่อยเป็นไรแล้วเดี๋ยวนี้ ก็แล้วแต่ทุกคนนะผมจะกดหรือไม่กดก็แล้วแต่เลยนะครับผม โอเคทุกคน เดี๋ยวไปละ บายครับ